สหกรณ์ภาคการเกษตรเป็นองค์กรในชุมชน มีการดำเนินธุรกิจให้สินเชื่อแก่สมาชิก เพื่อให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งในปัจจุบันได้เกิดปัญหาด้านเศรษฐกิจ สังคม และภัยธรรมชาติ ส่งผลต่อความสามารถในการชำระหนี้ และวินัยทางการเงินของสมาชิกสหกรณ์ ทำให้สหกรณ์ประสบปัญหาหนี้ค้างชำระเพิ่มขึ้น ผลจากการดำเนินโครงการ สหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการ สามารถนำแนวทางและวิธีการที่แต่ละสหกรณ์จัดทำร่วมกันระหว่างสหกรณ์ กลุ่มงานวิชาการ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ที่เกี่ยวข้อง ทีมโค้ช ทีมแก้ไขปัญหาหนี้ค้างของสหกรณ์ ไปขับเคลื่อนสามารถแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสมาชิก จากข้อมูลการรับชำระหนี้ค้างนานมีดังนี้ มีจำนวนสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 1,686 ราย คิดเป็นร้อยละของหนี้ที่ชำระ 40.53 ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปัตตานี จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การบริหารคุณภาพหนี้อย่างยั่งยืน ในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เพื่อพัฒนาศักยภาพทีมงาน สนับสนุนการแก้ไขปัญหาหนี้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิก โดยมีสหกรณ์จำนวน 5 แห่งที่เข้าร่วมโครงการ ผลจากการดำเนินโครงการ รับชำระหนี้ค้างนานระหว่างเดือน โดยมีจำนวนสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 259 ราย ยอดที่ได้รับชำระรวมทั้งสิ้น 5,300,000 เศษ คิดเป็นร้อยละของหนี้ที่ชำระ 26.71 ตัวอย่างสหกรณ์ที่นำการส่งเสริมอาชีพมาแก้ไขปัญหาหนี้ค้าง สหกรณ์การเกษตรหนองจิก เข้าร่วมโครงการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสหกรณ์ ตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช 2562 ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสมาชิก โดยการร่วมแก้ไขปัญหาสมาชิกแต่ละราย ตามแผนจัดการหนี้รายบุคคลของสมาชิก มีการส่งเสริมพัฒนาอาชีพให้แก่สมาชิก สามารถสร้างอาชีพและรายได้ จนมีรายได้ที่มั่นคง และเพียงพอสำหรับส่งชำระหนี้และใช้จ่ายในครัวเรือน โดยใช้กระบวนการเยี่ยมเยียนสมาชิก ดั่งญาติมิตร พิชิตหนี้สหกรณ์
ตามนโยบายของกรมส่งเสริมสหกรณ์ในการแก้ปัญหาหนี้ค้างชำระของสมาชิก จึงได้จัดทำโครงการแก้ปัญหาหนี้ของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร โดยสหกรณ์การเกษตรหนองจิก เป็นสหกรณ์ภาคการเกษตรระดับอำเภอ ที่ได้เข้าร่วมโครงการแก้ปัญหาหนี้ของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรของกรมส่งเสริมสหกรณ์ ปัจจุบันมีสมาชิกที่เข้าร่วม 130 ราย มีมูลหนี้ทั้งหมด 7,100,000 บาท เจ้าหน้าที่ส่งเสริมและคณะกรรมการสหกรณ์ได้ร่วมกันจัดทำแนวทางการดำเนินงานตามโครงการแก้ปัญหาหนี้ให้กับสมาชิกสหกรณ์ โดยที่ประชุมคณะกรรมการสหกรณ์ได้จัดทำฐานข้อมูลลูกหนี้ค้างชำระของสหกรณ์จำนวน 130 ราย และแบ่งลูกหนี้ตามกลุ่มความสามารถในการชำระหนี้ออกเป็น 4 กลุ่ม โดยแบ่งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในการติดตามหนี้ให้กับคณะกรรมการ ประธานกลุ่ม และเจ้าหน้าที่ ซึ่งทั้งหมดต้องร่วมกันดำเนินการและรายงานให้ที่ประชุมคณะกรรมการทราบเป็นประจำทุกเดือน
โครงการแก้ไขหนี้ค้างของสมาชิกสหกรณ์จากเข้าร่วมโครงการทั้งหมด 130 ราย ตอนนี้สมาชิกคงเหลืออีกประมาณ 79 ราย แบ่งกลุ่มเป็น 4 กลุ่ม แล้วก็ได้จัดตั้งทีมปฏิบัติการหนี้ค้างแบ่งเป็น 3 กลุ่ม 1 แยกเป็นโซน 1 กลุ่มราบ กลุ่มภูเขา แล้วก็กลุ่มทะเล จากการแล้วก็ออกพบปะสมาชิกที่มีปัญหาที่เข้าร่วมโครงการหนี้ค้าง แล้วก็พบปะเยี่ยมเยียนสมาชิก แล้วก็ 2 ได้ส่งเสริมอาชีพสมาชิกสหกรณ์อย่างเช่นสมาชิกเกษตรผสมผสานทำให้หนี้ค้างของสมาชิกลดลงพอสมควร มีสมาชิกได้ปิดยอดประมาณ 53 ราย จากการที่ได้ส่งเสริมอาชีพให้กับสมาชิก
ดิฉันก็ได้เข้าโครงการแก้ปัญหาหนี้เมื่อปี 62 ซึ่งหนี้ก่อนนั้นดิฉันก็มีหนี้ค้างติดอยู่ก็ประมาณ 30,000 กว่าบาท ซึ่งณตอนนี้ดิฉันก็ได้เข้าโครงการนี้ก็ชำระหมดแล้ว ซึ่งเราได้ทำเกษตรมา ซึ่งเกษตรของเรามีเกษตรสมุนไพรและสวนครัว
ทางกลุ่มเราก็ได้กู้เงินของสหกรณ์หนองจิกมาทำอาชีพก็คือจักสานไม้ไผ่อะค่ะ ก็สมาชิกของเราก็ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 15 คนค่ะ ก็เราได้กู้เงินมาทำกิจการตรงนี้ เพื่อที่ว่าจะชำระหนี้ของสหกรณ์ค่ะ แล้วก็ของเราขายสินค้าของเราแต่ละเดือนเราจะขายอยู่ที่ประมาณ 30,000ก็ปีนึงก็อยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่าค่ะ แล้วก็สมาชิกของเราก็จะมีรายได้ขึ้นมากขึ้นตรงนี้ค่ะ
ค่ะจากการดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดปัตตานีทำให้สหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการมีหนี้ค้างลดลง และสามารถส่งเสริมอาชีพให้กับสมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ